เอาข้อสอบ
วิฉันโดนเตือนสองอันแล้วนะจ๊ะเนี่ย เอ๊
หน้าเหมือนกันเลยทุกคน
เออเงียบเลยเออ
ดูดิพี่อุ้มร้องอ่ะเนี่ยไม่ร้อง
เออ มันแปลกนะเติ้ล พี่แอมอุ้มล้อกับเติ้ล
โยนเลยได้ปะ โยนเลยได้ปะ
เป็นไรอะเติ้ล
มันขยับมันขยับมันขยับ
โอ้
โอ้ยเอาเอาเลยเอาเลยเอาเลย โอ้ย
ร้องเลย
โอ้ยตัวแดงๆเลย
นั่น
น่าอร่อยจังเลย
แต่พอพี่อุ้มร้องเนี้ย
อะไรวะป้าแอมอุ้มร้อง
แต่เติ้ลอุ้มไม่ร้อง
ไม่ชอบอ่ะก็ก็พ่อมันเนาะก็พ่อ
เติ้ล อุ้ยรองเท้ากูเพิ่งสั่งไปให้ตัวเล็ก
ใช่ผม
กูเพิ่งสั่ง
ผมไม่ใช่พ่อมัน
ไปซื้อวิกแบบกูใส่ให้
โอ้
น่าอร่อยจังเลย
ไม่รำคาญหรอก
ขอกินขอกินสักขาได้ไหม
ไอ้เต้นอุ้มเนี่ย
เต้นอุ้มดิเขาว่าเงี้ยป่ะ
โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ว่าใช่ว่ะใช่แน่ว่ะ
อ้าว
จริงด้วย
เติ้ลอุ้มเงียบ
ทำไมทำไมรู้อ่ะทำไมรู้มาเลยลูกใครสอนมาเนี่ย
แล้วร้องไอ้เติ้ลอุ้มเงียบ
ร้องไห้ร้องไห้ร้องไห้
โอ้
โอเคโอเค
โอ้ยดีนะยิงตูก่อนไม่งั้นไม่ร้องแน่เลยอ่ะ
ไม่รู้ให้ให้แมว
ทุกคนเอ้ยดิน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 
หงุดหงิดไงหงุดหงิดไง
โอ้ยดูดิ
ใครสอนเล่นลิเกวะ
ตัวน้อย ตัวน้อยไอ้จ้าจ้า
ทำไมทำผมตรงเดียวกับพระเลยลูก
น้องโกนหัวไฟเนาะ
ใจเย็นๆเนาะเดี๋ยวรอให้ผมสวยสวยเก๋
ฮะ ใช่ หรือว่า
มาแล้ว
ฮัลโหล
แล้ว
พ่อเป็นลูกครึ่ง แม่เป็นพริกเกลือ
เอ๊ะ
ยังไอ้อะไรยังยังไม่
พ่อเป็นฝรั่ง
ยังไม่รัก อะไรมุ้งไหนเนี่ย อยู่กันมาพ่อเป็นลูกลูกลูกครึ่งเลย
รอบตะวัน
เดี๋ยวไปอยู่ในรถนะลูกนะ
เรียกน้าดิลูกน้า
พ่อ
น้า เรียกน้า
พ่อ
น้าเลยน้าเติ้ล
ป้า
ป๊าป๊า
อุ้ยเรียกน้าตาเด็กเหรอ
ป้าเออ
ป๊า
เออ
เรียกน้าน้า
ปะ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 
ป๊า
แล้วก็มาเรียกกัน เรียกน้าลูกน้า
เออ
น้า
ป้า
น้า
ป้า
แล้วแต่เธอ
เอ้ยคุยกับเติ้ล
คุยคุยคุย
เรียกน้าดิน้า
เออพ่อไม่ค่อยได้กลับบ้านเหรอลูกพ่อทำงานเนี่ย
เออ
เออ
นี่ จำหน้าได้ไม่ไม่หนู
ใหญ่เลย
หนู หนู
ป้า
มันเด็กมันไม่ชอบพี่แอมแน่เลยมันเจอพี่แอมมันร้องตลอดเลย
โอ้ย
คนลูกไม่ใช่ไม่ตื้อลูกคน
จ้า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 
ได้กินได้กินอะไรบ้างได้กินอะไรบ้างได้กินอะไรบ้าง กินหมาหัวเน่า
โอ้
เฮ้ยไอหมาหัวเน่า นี่ มันเศร้าตอนเศร้าจริงด้วย โอ้พี่เต้นรอเล่นยังไงพี่เต้นก็รักยิวที่สุดในโลกอยู่
กี่โล
อาจจะห้าหกแล้ว
กี่เดือนเนี่ย กี่เดือน
สามเดือนกว่า
โอ
ของกูห้าเดือนตัวใหญ่มากอะตอนนั้นกูเพิ่งกลับไปเมื่อวานอะ
้
ตัวมันเป็นหลักคักเลย
ไม่ใส่ถุงมือให้ละแม่คุณ
ไม่ใช่แล้ว